เอาละครับมาเริ่มกันด้วยข่าวสร้างสรรค์นะครับที่จังหวัดของเรากันก่อนเลยทีเดียวนะครับเริ่มกันที่ศอบต.ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีการจัดเวทีระดมความคิดเห็นผู้นำชุมชน 5 จังหวัดครับกว่าทั้งหมด 800 คนเลยทีเดียวนะครับกว่า 800 คนยกระดับชายแดนใต้ภายใต้แผนพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจฮาลาลแล้วก็เตรียมเสนอความเห็นนำเข้าคณะกรรมการด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อพิจารณาต่อไปครับ ขออนุญาตนำท่านผู้ชมไปที่นี่เลยนะครับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือที่เรียกชื่อย่อกันว่าศอบต.ตรงนี้ครับได้มีการจัดกิจกรรมสร้างการรับรู้และการมีส่วนร่วมของผู้นำระดับพื้นที่รองรับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจตามแผนพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจฮาลาลณโรงแรมคริสตัลหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับโดยมีผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้นายอำเภอท้องถิ่นจังหวัดปกครองจังหวัดกำนันผู้ใหญ่บ้านและชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านในระดับอำเภอกว่า 800 คนเข้าร่วมประชุมกันที่นี่นะครับเพื่อที่จะระดมความคิดเห็นในการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนในระดับหมู่บ้านรองรับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายใต้การพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจฮาลาลจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเองนะครับซึ่งทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับได้จัดขึ้นมานะครับที่โรงแรมคริสตัลหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับโดยมีนายนันทพงศ์สุวรรณรัตน์ผู้ช่วยเลขาธิการศอบต.เป็นประธานเปิดกิจกรรมสร้างการรับรู้และการมีส่วนร่วมของผู้นำระดับพื้นที่รองรับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจตามแผนพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจฮาลาลจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อนำข้อเสนอของผู้นำชุมชนจากการจัดเวทีประชาคมในเวทีต่างๆเนี่ยนะครับทั้งจากหน่วยงานภาครัฐและภาคประชาสังคมนำไปสู่การปฏิบัติและตอบสนองต่อข้อเสนอของประชาชนได้อย่างเป็นรูปธรรมพร้อมเชื่อมโยงการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากเศรษฐกิจชุมชนในระดับหมู่บ้านไปสู่ระเบียงเศรษฐกิจฮาลาลจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปครับ นายนันทพงศ์สุวรรณรัตน์ผู้ช่วยเลขาธิการศบต.ก็ได้เปิดเผยครับว่าศอบต.เตรียมเสนอโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อการแก้ไขปัญหาและพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากเศรษฐกิจชุมชนระดับหมู่บ้านและชุมชนเป็นระยะเวลา 5 ปีครับตั้งแต่พุทธศักราช 2566 คือปีหน้าจนถึง 2570 นะครับในการประชุมคณะกรรมการด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือที่เขาเรียกกันว่ากพต.นะครับในวันที่ 19 ธันวาคม 2565 ครับ ดังนั้นข้อเสนอของผู้นำชุมชนในการพัฒนาพื้นที่แต่ละพื้นที่ภายใต้แผนพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจฮาลาลจึงมีความจำเป็นในการยกระดับพื้นที่ได้อย่างแท้จริงเปิดโอกาสให้หมู่บ้านและชุมชนมีส่วนร่วมพัฒนาบนฐานข้อมูลและกลไกการพัฒนาที่ประชาชนมีส่วนร่วมคิดออกแบบและตัดสินใจซึ่งผู้นำชุมชนเป็นแกนนำในการบำบัดทุกข์และบำรุงสุขของประชาชนและเป็นคนที่รู้พื้นที่รู้ปัญหาในการบริหารจัดการการมีส่วนร่วมของภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนำไปสู่การพัฒนาทั้งในระดับพื้นที่และสอดคล้องกับการพัฒนาในระดับโครงสร้างของจังหวัดและอนุภูมิภาคจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามนโยบายของรัฐบาลครับ อย่างไรก็ตามผู้นำชุมชนมีการเสนอยกระดับเศรษฐกิจฐานรากภายใต้ระเบียงเศรษฐกิจฮาลาลหลากหลายแนวคิดด้วยกันครับอาทิหนุนจัดตั้งสหกรณ์ด้านปศุสัตว์ในระดับจังหวัดเพื่อสนับสนุนให้ประชาชนเลี้ยงโคบาในการขับเคลื่อนเนื้อฮาลาลในชายแดนใต้ได้นะครับหนุนการจัดทำโมเดลการลำเลียงสินค้าจากชุมชนสู่ตลาดทั้งในและต่างประเทศเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนในพื้นที่เช่นตลาดย่าเนเปียกฐินเทพานะครับนำภาคเอกชนร่วมลงทุนกับภาคประชาชนเพื่อความยั่งยืนในแต่ละพื้นที่ในลักษณะคนละครึ่งนะครับก็ต้องอาศัยในการร่วมแรงร่วมใจกันนะครับซึ่งการระดมความคิดเห็นนี้ก็ทำให้ทราบนะครับประเด็นที่ชัดเจนนะครับในหลากหลายมิติกันเลยทีเดียวนะครับก็นับได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีจะได้นำไปพัฒนาต่อยอดกันต่อไปนั่นเองนะครับแล้วก็จะได้เป็น ฐานรากนะครับที่สำคัญทางด้านฮาลาลกันเลยทีเดียวนะครับจังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเราครับ